ผมก็ผมว่าผมรู้สึกเหมือนเดิมแล้วก็ ผมคิดว่าช่วงเวลาทุกเทศกาลเนี่ยมันก็กลายเป็นวันที่สำคัญสำหรับความรู้สึกของของของคู่เราครับผมเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเทศกาลไหนผมก็จะพยายามหาเวลาแล้วก็ทำให้มันพิเศษทุกครั้งรักเพิ่มมากขึ้นแน่นอน
เออ
สปอยได้ไหมเหรอ
ยังไงมันแบบ
จริงๆเราก็เป็นธรรมดาแต่ว่าเราแค่ จะทำให้ พิเศษด้วยการแต่งตัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอชม
คอสเพลย์อย่างนี้ได้ไหม
เพราะว่าเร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 าต้องไปหาชุดกันมาแยกกันหาแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันปะกันเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่า
จะไม่เห็นจะไม่ได้เห็นกันก่อน
ไม่ได้เห็นฮะ ใช่แล้วก็เป็น ดับเบิลเดท ด้วยฮะปีนี้เรา plan กันแล้วครับอีกคู่หนึ่งก็จะมาแต่ผมก็อุบไว้ก่อนว่าจะเป็นคู่ไหนครับ
โอเคแบบว่าโอเคเดายากเดายากไหมหรือเดายาก
อ่ะ ไม่รู้ล่ะไม่รู้ผมพูดแค่นี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมว่าคนมันรักไปแล้วนะครับมันก็ มันก็มัน จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้อีกคนหนึ่งมีความสุขแล้วก็เพื่อให้อีกคนหนึ่งสบายใจนะครับผมผมเชื่อว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเจอความรักดีๆนะครับ